สวัสดีจ้าผักกาดหอมสวีเดนจ้า มาแนะนำผลงานจ้า วันนี้ก็แอบทำงานเยอะพอสมควรจ้ะ คือเริ่มจากนี่นะคะผักกาดหอมเอา เอ่อหญ้า ตรงทางเนี่ยออกดายหญ้านั่นแหละค่ะ แล้วก็ถากขึ้นมาด้านบนด้วยนะคะ เพราะว่ารากไม้ ที่ ของต้นไม้ชนิดเนี้ยมันงอกเต็ม เดี๋ยวต้นมันจะใหญ่เราก็เก็บลำบากนะคะ ด้านซ้ายนี่คือแปลงของ เอ่อหน่อไม้ฝรั่งนะคะ ที่ทำไว้คราวก่อนค่ะ แล้วก็ด้านขวานี่เป็น หัวแก่นตะวันค่ะ อันนี้เป็นทางที่เราจะ เอาหญ้าเอาอะไรออกไปด้านนอกนะคะผักกาดหอมทำใหม่หมดเลยค่ะ เออได้หญ้าออกนะคะ แล้วก็เริ่มขุด แปลงมันฝรั่งค่ะ ก็หนักอยู่ค่ะ <laughs> หนักพอสมควร ค่ะ ก็ให้ดูตรงนี้ก่อนนะคะ เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะขุดแปลงมันฝรั่ง แล้วก็เดี๋ยว ตอนนี้ผักกาดหอมเอามันฝรั่งฝังไว้ในดิน ก็เยอะพอสมควรค่ะ แต่ว่าไม่ได้ตั้งกล้องพี่น้องก็จะรีบๆสักนิดนึงค่ะ ตอนนี้คุณแรมโบ้ซื้อพิซซ่ามาให้ค่ะ แล้วเดี๋ยวจะไปหามุมนั่งทานพิซซ่าก็เลยมา รายงาน <laughs> มารายงานตัวก่อน แล้วก็มีผลงานมาฝากด้วยนะคะ เอ่อ นี่นะคะพี่น้องผักกาดหอม ทำทางออกไปด้านนอกค่ะ แล้วก็ คือวันนี้ผลงานเยอะ <laughs> นะคะ เพราะว่าเวลาเราขน ขนดินขนอะไรอะไรอ่ะ ขน ออกไปด้านนอกอ่ะ มัน มันมีทั้งหินแล้วก็มันมีกองหญ้า หญ้าที่กอใหญ่ๆอะค่ะ เพราะว่าเราก็เลยต้องมาขุดออกตอนนี้นะคะ เนี่ย ผักกาดหอมขุดออกทั้งหมดเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวไปดูว่า <laughs> ขุดออกไว้มันเป็นยังไงนะคะ เนี่ยค่ะ กองนี้ทั้งกองเลยค่ะ เนี่ยกอง เนี่ยนี่ก็คือ แบบเนี้ยค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย เนี่ยคือ คือขุดออกมาทั้งหมดอ่ะ ค่ะ แล้วก็ ส่วนหญ้าก็จะเป็น นี่นะคะ ตรงเนี้ยคุณแรมโบ้เขาจะ เผากิ่งมุงกิ่งไม้อะไรอยู่ตรงเนี้ยค่ะ ค่ะคุณแรมโบ้ซื้อพิซซ่ามาให้แต่ว่าแกทานเคบับค่ะพี่น้อง ก็เลยต้องแยกกันอยู่สักหน่อยนะช่วงนี้จ้ะนี่นะคะผลงานจ้ะเพราะว่ามาขุดเอาหญ้าเก็บเอาหินออกแล้วก็เกลี่ยให้มันเสมอ อ่าก็คือได้ทาง ไว้สำหรับไอ้รถเข็นน่ะเข็น หญ้าเข็นอะไรออกมานะคะแล้วก็ เราก็ได้มุม ฉากนี้นะคะเป็น ผักชีล้อมอ่ะ ค่ะมา เยอะเลยค่ะผักชีล้อมหรือว่าผักคริสโคนนะคะก็มาดึงเอา หญ้าเนี่ยขุดออกเป็นหลุมๆเนี่ยค่ะ ไม่งั้นคือมันจะงามกว่าดอกไม้แล้วก็ ไอ้ผัก วัชพืช กินได้ของเรานี่แหละไอ้ผักคริสโคนเนี่ยค่ะดูพี่น้องจ๋า ดูค่ะ เขียวขจีดู ก็จะเก็บก็เก็บได้แต่ว่าเขาก็ยังสั้นอยู่เดี๋ยวเราก็รอรุ่นใหม่รุ่นนี้ให้เขาเป็นใบโตไปก่อนค่ะ ถ้าใบแรกๆเขาก็ จะเล็กนะคะ แต่ก็ถ้าเก็บก็เก็บได้ค่ะ เห็นไหม ผักป่าที่มันขึ้นในสวนอย่างเงี้ย ภาษาสวีดิชเขาเรียกว่า ogräs นะคะ ogräs ก็คือแปลออกมาว่ามันเป็นวัชพืช ค่ะแต่ถ้า พืชผักที่มันอยู่ในสวนน่ะภาษาสวีดิชเขาก็จะเรียก grönsaker อันนั้นก็คือผักนะคะ เพราะว่ามีคน ติงมาว่า งึดเจ้าหลาย <laughs> ทำไมถึงไปเรียกวัชพืช ดูค่ะพี่น้อง จ้ะนี่แหละ ก็ สวยงามตามระเบียบ <laughs> เรียบร้อย ให้ชมผลงานค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะมานั่งทานพิซซ่าด้วยกันพี่น้อง <laughs> พิซซ่าครบรอบวันคล้ายวันเกิด คุณแรมโบ้นะคะ เจ้าภาพเลี้ยงพิซซ่า <laughs> นี่ไงลูกฮะ มาแล้วเหรอคะ โอ้ไงคะสวัสดีทักทายคุณคุณสิลูก หืม จ๋าไหมคะ อ่ะ อ่ะเฮ้ยเฮ้ยมีรถมาโหดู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  ไปปิดประตูก่อนปิดประตูก่อน อ่าคุณคุณดูผลงานแล้วไม่ต้องเหนื่อยตามแล้ววันนี้ค่ะเดี๋ยวพาคุณคุณไปทานพิซซ่า วันคล้ายวันเกิดป๊าป๊าด้วยกัน ฮะ <laughs> นี่นะคะพี่น้อง คุณแรมโบ้เขาทำพั่วให้เป็นจอบมันก็เหมือนจอบ เนี่ยขุดจนบินแล้วบินอีกแกก็ไปเจียไปขัดให้นะ ด้ามจอบนี่หักไปสามครั้งแล้วค่ะ สั้นลงสั้นลงพี่น้อง <laughs> มีคนบอกว่า กลับไปเมืองไทยอ่ะทำไมไม่เอา จอบจอบจระเข้มา <laughs> เสื้อผ้ายังเอาออกเอาออกเลยค่ะพี่น้องเพราะว่าอยากจะได้พวก เอ่อ สมุนไพร <laughs> ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดค่ะเอาจอบมานี่ก็คือ โอ้ยไม่ได้เลยค่ะน้ำหนักมันเยอะ <laughs> ค่ะผักกาดหอม ได้น้ำหนักน้อยด้วยค่ะคุณแรมโบ้ได้ตั้งสามสิบเจ็ดโลผักกาดหอมได้ยี่สิบเจ็ดโล <laughs> ตีตั๋วเครื่องบินเหมือนกันแท้ๆ คนไทยได้น้อย เพราะเดี๋ยวนี้เขา ก็ไม่ให้ขนอะไรมาเยอะแล้วนะคะเอ๊ะป่ะพาคุณคุณไป นั่งทานพิซซ่ากันลูก เนาะ ไปสวนเปี่ยมสุขดีกว่าค่ะป่ะ โอ้ป่ะป่ะไปตีหุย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  โอ้ยรู้ภาษาเหมือนแมวเหมือนหมา ไงลูกไปเอาพิซซ่าเลยคะพ่อเอาพิซซ่ามาไว้ใน เรือนกระจกนี่แหละ นี่จ้า พี่โบเอา พิซซ่าเขาก็จะทานกับผักดองแบบนี้จ้ะอ่าอันนี้เป็นฮาวายเอียนนะคะ แกก็เลยสั่งผัดพอเหมาะมาให้เพราะว่าแกทานเคบับค่ะ ถามว่าจะทานในบ้านหรือทาน ในสวนผักกาดหอมก็เลยบอกว่าขอทานในสวนละกันเพราะว่ายังจะต้องทำสวนต่อจ้ะ มาทานด้วยกันเนาะพี่น้อง <laughs> หามุมก่อนหามุมก่อน โอ้ยหนาวแล้วเนี่ย หนาวแล้วหนาวแล้ว อ่าจะมาฉลองด้วยเหรอลูกฮะเอ้ยมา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  หอมพิซซ่าเลยคะ หอมพิซซ่าเลยคะ เดี๋ยวไปเอาขากล้องก่อน ทำไมคุณแรมโบ้เรียกเข้าบ้านแล้วพี่น้องแกบอกว่าเดี๋ยวลมมาพายุมา <laughs> ไม่อยากให้นั่งใต้ต้นไม้อีกอ่ะโอ้ย อืม น่าทานไหมน่าทานไหม เดี๋ยวไปเอาไม้เซลฟี่ก่อน หนาวเย็นเลยพี่น้องจ๋ามาจ้า โอ้ย ถาดปักเอฟปักเอฟไม่มีโต๊ะวางด้วยนะคะ ทานพอให้รู้ว่าเราทานพิซซ่าแล้วกันจ้ะ อืม อืม ทานแบบแห้งๆเลย น้ำสลัดก็ไม่ได้เอามา <laughs> อืม อร่อยจ้ะ เจ้าฟิเหล อยู่ที่ซุ้มเขา โอ้ยหนาวอ่ะ <laughs> สิบกว่าองศา หกโมงจ้ะ หกโมงเย็น หกโมงเย็นทางสวีเดน ห้าทุ่มทางเมืองไทยจ้ะ เพราะว่า ในช่วงฤดูร้อนประเทศสวีเดนจะช้ากว่าประเทศไทยห้าชั่วโมงค่ะ ถ้าใน ในช่วงฤดูหนาวประเทศ สวีเดนจะช้ากว่าประเทศไทยหกชั่วโมงจ้ะ อืม ได้เร็วได้แรง หกโมงเย็น พระอาทิตย์ยังอยู่สูงนะคะ เปรี้ยว อืม อืมกินไหมลูกอืม อืม เอาเข้า อืม อืมชิเล็กกินพิซซ่าเหรอลูก <laughs> อืม โอ้ย หนาวพี่น้อง อืม ขี้เหล็กกินพิซซ่า ในช่วงฤดูร้อน สี่ห้า สามสี่ทุ่มพระอาทิตย์ยังไม่ตกดินจ้ะ ทำงานได้เต็มที่ <laughs> ถ้าในช่วงฤดูหนาว สามโมงสี่โมงนี่ค่ำแล้วจ้ะ ในฤดูหนาว แทบไม่มีแสงอาทิตย์จ้ะ ในฤดูร้อนแทบไม่มีกลางคืนค่ะ เพราะว่าม่านเนี่ยเราก็ยังต้องใช้สีทึบๆเลยค่ะ ไม่งั้นคือนอนไม่หลับเพราะมันสว่างตลอดเวลา อืม พาพี่น้องเหนื่อยมาหลายมาหลายคลิป คลิปนี้ พาชมผลงานแล้วก็พากิน <laughs> อืม เจ้าขี้เหร่นั่งอยู่เนี่ย ขากล้องนะลูก อืม อร่อย นี่เป็นกะหล่ำดองนะคะ เขาก็จะทำออกมาแบบว่าแก้เลี่ยน บางร้านเขาก็ให้พริกดองจ้ะ อืม ฮาวายเอียน หกโมงพระอาทิตย์ จ้า <laughs> เจ้าขึ้นเหรียญนอนอยู่นะ มันต้องทำงานจ้ะ มันถึงจะไม่หนาว แต่ทำงานหนักยังไงเหงื่อก็ไม่ออกนะพี่น้อง เพราะว่าอากาศมันเย็น อืม เวินเวินคือกับกบวาวเนาะ แป้งบาง อืม อันตรายนะเนี่ย ต้นไม้ต้นนั้นก็ ยืนตายอยู่น่ะ คุณแรมโบ้บอกลมจะแรงให้เข้าบ้าน โอ้ย หนาวแท้ ดูลูกชายหน่อยค่ะ นอนเฝ้าแม่ ที่เหลนนอนเฝ้าแม่ <laughs> เพื่อนแท้ในป่าใหญ่ หนาว นี่เก็บไว้ค่ะ อืม เอาอีกไหมอ่ะแม่วาชิกุด อืม หนาวมือแข็งเลยพี่น้องสั่นเลยค่ะเนี่ยมือเหี่ยวเลย โอ้ย <laughs> คุณแรมโบ้เปิดหน้าต่างออกมา อืม พี่น้องจ๋า แมวกระเจิงเลยพี่น้อง อุ้ยหนาว ลมมาแรงเลยจ้าพี่น้องทีนี้ค่ะคุณแรมโบ้ก็เป็นห่วงนะคะ ก็ทำคลิปตะขุกตะขากค่ะ ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ก็อยากจะมานั่งทานพิซซ่าได้ รีวิวบรรยากาศให้กับพี่น้องได้ชมด้วย แต่ว่าหนาวเหลือเกินจ้ะ ลมแรงเนาะอู้อู้ฟู่เลยจ้ะผักกาดหอมกับคุณแรมโบ้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ คุณแรมโบ้ขอน้อมรับคำอวยพรไว้ด้วยความขอบคุณสำหรับ หลายๆท่านที่อวยพรวันคล้ายวันเกิดให้กับคุณแรมโบ้ในวันที่ สิบเก้า เมษายนนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านจงได้รับพรอันประเสริฐไปพร้อมๆกันนะคะ รวมถึง ครอบครัวของท่านด้วยค่ะ ขอให้อ่าโชคดีมีความสุขแล้วก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองเทวดาปกป้องให้ปลอดโรคปลอดภัยทุกท่านค่ะ เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า